สวัสดีครับ ก็ มาต่อกันนะครับ ที่ถอดหมวกก่อนนะครับเลยไม่ได้อัดคลิปนะครับ ก็นี่ครับตลาดพูนทรัพย์ครับ มีอะไรขายมั่งนี่ครับ มาร้านนี้นะครับผม นี่ครับอะไหล่มอไซค์ครับตะกงตะแกรงล้อนะครับผม นี่ครับลูกเพลาลูกสูบลูกปืน นี่ครับมีหมดครับ สติกเกอร์คาวาลายนู้นลายนี้นะครับผมแล้วก็ นี่ครับมี ของแต่งครับกันล้มกันสะบัดแฮนด์โอ้โหมีเพียบเลยของ นี่ครับหน้ากาก MSXO เยอะแยะไปหมดครับทะเบียนที่ปิดหูกระต่าย เท่าไหร่วะ อันนี้เท่าไหร่ครับ160นะครับผม มีสเตอร์เขียวด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่เป็นจานดิสครับ โอเคหญิงโทรมาครับเดี๋ยวรับสายแป๊บนึงครับ ฮัลโหล ฮัลโหล พี่อยู่พูนทรัพย์กำลังจะซื้อสติ๊กเกอร์ ร้านมันยังไม่เปิด ร้านมันกำลังตั้งอยู่ ไม่ร้านมันกำลังตั้งอยู่ตอนเนี้ยพี่ก็จะซื้อแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวซื้อเสร็จก็กลับบ้านเลย เบสไม่สบายเหรอ อย่าเพิ่งเอามันออกไปไหนเลยเดี๋ยวจะไปศูนย์สิริกิติ์ต่อใช่ปะ โอเคหญิงแค่นี้ก่อนมันเมฆดำเต็มเลย เดี๋ยวพี่ซื้อก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปละ โอเคโอเค นี่ครับผมห้ามจับครับ เสียวหมวกโหยรอเลยครับ ของร้าน LMC นะครับผม นี่ครับ เคปล่าสวยเชียว ใส่จัดเต็มครับโหคอลุงครับผมไทเทเนียม คันนี้ลั่นนะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์ ตอนนี้เราพรางตัวอยู่ในหมวกกันน็อกนะครับไม่มีใครเห็นนี่ครับโพรง รถ ถามได้ครับโอเคครับ โอ้โหนี่ เอาแล้วมันตู้ ATM มันอยู่ไหนวะเนี่ยตังก็ยังไม่ได้กดจะไปซื้อสติ๊กเกอร์ ต้องถอดหมวกเข้าไปในห้างเหรอเนี่ย มีตู้อยู่ข้างนอกไหมเนี่ยเราใส่หมวกกันน็อกกดตู้เดี๋ยวเขาหาว่าโจรอีกนะครับงัดตู้อะไรเงี้ย นี่ครับ ถุงมือครับเยอะแยะเลยของนี่ครับจานเจิน พาตะลุยแล้วนะครับนี่ครับ ดูกันเอาเองแล้วกันครับนี่ครับ โซนิก900นี่ยางร้านขายยางนะครับผม ตู้ ATM มันอยู่ไหนวะ สติ๊กเกอร์ตรงนี้ก็มีนะครับ46นี่ครับเพียบเลย พี่ไออ๋อถามรู้ไหมเนี่ยตู้ ATM มันอยู่ไหนครับ ข้างหน้านี่เหรอครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หิวน้ำชิบ นี่ก็มีสติกเกอร์ มีเปล่าวะ มีแต่อะไร ทะเบียนครับ ใส่หมวกกดตู้ ATM ไม่ดีนะครับ ตำรวจวิ่งมาตะครุบตัวคิดว่าโจร ขอกดตังค์แป๊บนึงครับ ซื้อติ๊กเกอร์ก่อน ตังค์ไม่พอ TMB ครับ เย็ดเข้ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยครับ บ่าย 2กว่าแล้วเห็นลูกชิ้น โอ้โห เกิดกิเลสหิวสุดๆครับ ถอดหมวกกินก่อนได้ไหมเนี่ย หิวมาก เอ้า แล้วตู้ไปไหนวะ เอ้า ตู้ ATM ไหนบอกว่ามันอยู่ตรงนี้วะ หลอกกันนี่หว่า อ๋อ ตู้ออมสิน ฝนก็จะตก หิวก็หิว โอ้ย ของกินเต็ม กดใส่หมวกได้ไหมเนี่ย ถอดหมวกกันแล้วกันนะครับผม ขอถอดใส่ แป๊บนึงนะ โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกทีนะครับผมใส่แว่นแป๊บนึงครับ คือตู้นี่บัดซบมากเลยครับ กดยอดเงินไม่พอบัญชีนี่มันดีดบัตรออกคืนกลับเลยนะครับผม โอ้ย ทำไมต้องใส่หมวกมานั่งอัดวิดีโอวะเนี่ย ชีวิตก็ลำบากเหลือเกิน เดินต่อครับ พาตะลุย รอบนี้เดี๋ยวถึงร้านสติกเกอร์ผมปิดแล้วนะครับ พาตะลุยตลาดแค่นี้ก่อนครับ นี่ครับ มันเหมือนคนบ้าครับ ใส่หมวกเดินพูดอยู่คนเดียว ก็นี่ครับ นี่เป็นร้านขายสเตอร์ เอ้ยไม่ใช่จานเบรกล้อ นี่ครับ ที่ใส่พวงกุญแจ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ของเพียบ นี่มีอะไรบ้าง ยาง นี่ ท่อ แล้วก็นี่ครับ รถน้ำยา Z800 ER 6N นี่ครับ ท่อเรียววินพวกเนี้ย แล้วก็ ขายรถเก๋งครับ อะไรมีทั้งรถยนต์ทั้งมอไซค์นะครับที่นี่ นี่ครับ PCX นี่รถแรงทั้งนั้น รถแต่งอะไรเงี้ย ขายจนรวยครับคนแถวเนี้ย เมื่อไหร่ผมจะรวยมั่ง โอ้โห นี่ครับ จัดจ้านมากครับคันนี้ สุดยอดครับ สีเขียว พาชมรอบคัน แฟนบ่นแล้วครับ ต้องรีบไปซื้อของ นี่ครับ M-Slaz คันเดิมเพิ่มเติมคือมาถ่ายรอบ2นี่ครับ MSX สีแดงคันนี้แต่งโหดครับ สวยมากครับ นี่ครับ อารมณ์อลังการครับ ไปที่ไหนอย่าจอดทิ้งไว้เปลี่ยวๆมืดๆนะครับ โดนเลยครับเนี่ยครับ อย่างเงี้ย นี่ครับ ส่วนนี้ โอ้ สวัสดี เป็นไง หน้าตาแกหล่อมากเลยนะเนี่ย M-Slaz คันเนี้ย แจ่มครับ สุดยอดโหดครับ CBR 650F โหด นั่นก็อะไรอะ PCX โหด เอ้า ไป พาทัวร์แล้วครับ จริงๆก็มีประมาณนี้ครับ ร้านแต่ละร้านก็จะขายประมาณอย่างเงี้ย นั่นก็น่าจะเห็นแล้วเนาะ แล้วก็นี่ร้าน LMC นะครับ ขายหมวกนี่ครับ มีอินเด็กหมวกเลี้ยว บิโบล่า หลายรายนี่ก็ร้านซ่อมรถครับ จูนไม่นิ่งวิ่งกระจาย อ้าว นี่รถใครวะ Z800 อ๋อรถผมนะครับ เอ้าร้านสติกเกอร์มาละไปซื้อก่อน ก็เดี๋ยว ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมนี่ครับ Z800 ผม ล็อกลิสโอเคยังอยู่ดีกินดีครับ โอเคทุกคน ขอเวลาปิดหมวกกันน็อกซื้อของแป๊บนึงครับผม สวัสดีโอ้โหนี่อะไรวะ เวอร์ชันไหนวะเนี่ย HK มีมินเนียมด้วยนะครับ มินเนียมแขวนอยู่ตรงนี้ครับล้อโอ้โหล้อเล็กครับเท่มากครับ MSX โคตรแรงแน่เลยคันเนี้ย รถแรงแสงกระจายครับเนี่ยครับ MSX นะครับผม ล้อน่าจะขอบ 17 ขอบเล็กมากแล้วก็เดี๋ยว หิวน้ำครับขออนุญาตปิดคลิปครับผมขอกินน้ำยังไม่ได้กินน้ำตั้งแต่เช้าเลยครับแล้วก็ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าครับตอนนี้จะบ่าย 3แล้วจะเป็นลมครับร้อนโอเคครับขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมอ้าวร้านสติกเกอร์มันยังไม่มาอีก กด Subscribe แล้วก็ นั่นนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ